สวัสดีครับ ร้าน Maxcom 2นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมจะเป็นผล test เมนบอร์ดบวก CPU นะครับ เมนบอร์ดก็จะเป็นทางของ Gigabyte นะครับผมเป็น GA H81M นะครับขีด DS2 นะครับตัวนี้ CPU ด้านในจะเป็น Core i3 นะครับ Gen 4 นะครับ จะเป็น 4130 นะครับผม นี่นะครับ ทางเราเสียบเป็นแรมนะครับ เป็นแรม DDR3 นะครับ มาดูตรงพอร์ตนะครับ นะครับ มีสายแลนนะครับแลนเน็ตนะครับ เป็นแล้วก็เป็นเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ เสียบเป็นพอร์ตการ์ดจอนะเป็น PCIe นะครับผม แล้วก็จะเป็น SATA นะครับ จะเป็น SSD นะครับ เข้าหน้า Windows นะครับผม ก็เปิดติดปกตินะครับ ใช้งานไปดูใน CPU Z นะครับ ในหัวข้อ CPU นะครับ นี่ครับที่กล่าวข้างต้นมาเลย นี่ครับ2ข้อ4 thread นะครับ นี่หัวข้อ Memory เอ้ยหัวข้อ Mainboard ขอโทษนะครับ หัวข้อ Mainboard Gigabyte นะครับ ที่ข้างต้นที่กล่าวมานะครับ นี่ครับเปิดติดปกตินะครับ ผ่านนะครับ